เกิดมาเป็นคนอยากกลัวคนเกิดมายากจนก็ต้องทนทำงานก็เพราะทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวของเราเองนี่กำหนดถ้าอยากจะมีอนาคตที่สดใสก็จงตั้งใจอยู่กับปัจจุบัน ทำมันให้ดีให้เต็มที่ให้สุดแรงให้สุดเบอร์สุดกำลังหากพยายามก็คงสักวันคงถึงฝั่งฝันดังปรารถนาถ้าลมก็ขอให้ลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้งอย่าเพิ่งท้อใจแม่นักหนา สู้มันให้ดีต้องมีให้ได้
สวัสดีค่ะ เซ้นซ์ การช่างส่งมอบงานหลังคาตู้ทึบมีประตูเปิดยกขึ้นได้ทั้ง 3 ด้านอีก 1 คันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดประตูกันอีกครั้งนะคะ เราสับด้ามมือจับนะคะ ตัวล็อกออกจากประตูนะคะ แล้วก็ผลักขึ้นด้านในจะมีด้ามมือจับให้เราดันขึ้นไป ใส่โช้คน้ำมันจะเด้งขึ้นไปโดยอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ส่วนบาร์วางของนะคะ เราสับกรออกและดึงบาร์ลงมาก็จะพับออกมาได้ด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเพิ่มบาร์1ฝั่งฝั่งซ้ายนะคะ บาร์สำหรับวางของสามารถใช้ได้ทั้งรถขายของแล้วก็รถโดรนเพื่อการเกษตรนะคะ อย่างคันนี้เป็นกลุ่มลูกค้าโดรนนะคะ ไว้ใช้วางอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ค่ะ ภายในหลังคารถนะคะ ทางร้านจะแถมไฟ LED แบบเส้นให้ 1 ดวงนะคะ ให้ลูกค้าใช้งานตอนกลางคืนได้ เพราะว่าส่วนมากกลุ่มลูกค้าโดรนเนี่ยจะใช้งานในตอนกลางคืนนะคะ คันนี้อุปกรณ์ครบชุดนะคะ กุไม้อัดด้านในกันกระแทกที่บานประตูทุกบานประตูซ้ายขวาแล้วก็ประตูท้ายนะคะ ทุกบานประตูเราจะมีด้ามมือจับใส่ให้ลูกค้าเพื่อเวลาเปิดปิดจะได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ หลังคาตู้ทึบมีประตูเปิดยกขึ้นได้ทั้ง 3 ด้านนะคะ นิยมใช้กันในหมู่รถโดรนเพื่อการเกษตร แล้วก็นิยมใช้สำหรับลูกค้านำไปขายของนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ปรึกษาสอบถามเข้ามาได้ค่ะ เรามีหลังคาให้เลือกหลายรูปแบบนะคะ เซ้นซ์ การช่างยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ